โลสุกายอยู่กับผมเจค Bon Ball นะครับ กลับมาเรียบร้อยครับสำหรับเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่ในค่าย Pan Spatial หรือ Pan Spatel นะครับ เจ้านี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มาในสายเติมเฮลิคอปเตอร์ชื่อว่า Chimera นะครับหรือ Pan Spatel Chimera นั่นเองสำหรับใครชอบค่าย Pan Spatel มาแล้วนะครับให้เติมกันนะครับ เจ้านี่มีความโหดยังไงเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะก่อนไปนี่ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะมาดูรูปลักษณ์ใหม่กันก่อนดีกว่าว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีอะไรที่แบบว่าน่าสะดุดตาสะดุดใจบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะน่าจะรับเลเซอร์หรือเปล่านะด้านกลางก็จะเป็นที่ลินก็คือปืนกลไหมน่าจะเป็นปืนกลนะหรือปืนกล Gatling อยู่นี่ ปืนกล Gatling อยู่นี่เว้ยนี่มี Gatling อยู่ตรงนี้ ก็บอกเลยไงแล้วก็แบบห้องคนขับแบบโคตรกว้าง ไม่ใช่แบบไร้คนขับนะครับ ยังมีคนขับอยู่เจ้านี่ถือว่าดีไปเลย ประสบการณ์แบบดีเยี่ยม ใบพัด3ใบนะครับ ประคองด้านหน้า2ใบแล้วก็ตัวกลางลำเรือ1ใบระหว่างนี้เรามาดูรูปลักษณ์มันคร่าวๆก่อนนะครับ ยังไง เจ๋งเป้ง มีเฮลิคอปเตอร์ลำไหนที่คล้ายๆลำนี้บ้าง นอกจาก Osprey นี่มันหรือว่ามันก๊อป Osprey มาทำวะ <laughs> น่าจะบรรทุกรถถังได้นะเนี่ยดูดิ ใหญ่ใช้ได้เลย ก่อนมี Pan Spatel นะครับลำนี้นะครับ Chimera นะครับ ก็จะมีก่อนนี้หน้านี้2ลำนะครับ ที่เป็นค่ายของ Pan Spatel แต่ได้จดแค่สองชื่อนะครับ ก็คือ Chimera กับ Dragon Wing ลำอันนี้ก็จะมีนี่ฮะ และนี่คือรุ่นพี่รุ่นแรกมันนะครับ CH1 รูปร่างของ CH1 ประมาณนี้ครับลำใหญ่ใช้ได้นะครับ ใช้ไอพ่นในการบินเท่านั้นนะครับ บินซ้ายบินขวาได้หมดเลย และอีกลำหนึ่งครับ นี่ครับอีกลำหนึ่งครับสำหรับ Panzerpattel Dragon Wing ตัวนี้เป็นโมเดลแรกนะครับ ที่ใช้ชื่อ Panzerpattel ในเฮลิคอปเตอร์เลยก่อน CH1 CH1 นี่น่าจะซื้อโมเดลมาแต่ไม่ซื้อชื่อมานะครับ แต่เจ้านี่ซื้อหมดเลยนะเป็นปืนระเบิด ปืนระเบิด ปืนระเบิด แล้วก็ปืน Gatling ด้านหน้านะครับ Gatling ที่เป็นเลเซอร์ซะด้วย โอเคโหดขนาดไหนก็ใครไม่ไหวก็ซื้อ Dragon Wing ก่อนก็ได้ ถ้าใครไหวซื้อนี่เลย เอาครับมาดูstatus ของเจ้า Chimera บ้างนะครับ ก็ความทนทาน 19,500 นะครับ แล้วก็ความเร็ว 98.6 นอต ความคล่องตัว 50.7 การมองเห็น 9.2 นะครับ ระยะการตรวจจับอยู่ประมาณ 4 นะฮะจำนวนเครื่องบินมี 2 เที่ยวบิน เวลาติดตามอาวุธอยู่ประมาณ 6 วิ แล้วก็พรางตัวอยู่ประมาณ 6 วินะครับ cooldown 30 วิเช่นกัน อาวุธอันแรกในเกมจะเป็นศูนย์นะครับ เนื่องจาก bug อยู่รอเขาแก้นะครับ แต่จำนวนการยิงของเขาเนี่ยอยู่ประมาณราวๆยิงราวๆ300 damage ต่อลูกนะครับ แล้วก็มีติดคี20%ด้วย เจ้านี่บอกเลยว่าอาวุธของมันเนี่ย ถ้าเป็นปืนกลนี่ก็โหดตั้งแต่เริ่มเลยนะครับสำหรับ GAU Z GAU 22A ก็ damage 16,500อ่ะถ้า2ป้อมก็2ป้อมก็ราวๆทั้งหมดก็คือนี่ฮะ ประมาณ 33,000เนอะ damage ปืนกลอย่างเดียวก็แรงแล้ว อันที่ 2 เป็น AGM Hellfire 2 นะครับ เป็น laser guide นะครับ ออก 2 ลูกนะครับ ยิงผิวน้ำได้อย่างเดียวนะครับ AGM 805 ครับขีปนาวุธยิงใต้น้ำผิวน้ำได้นะครับ อ่ะลูกละ 4,000 ปืนกลนะครับ JU นะครับ ยิงลูกละ 300 นะครับ ยิงทั้งหมดประมาณ 16,000 นะครับ 16,500 นะครับสองกระบอกก็เป็น 30,000 นะครับ แต่ในหน้าในเกมจะไม่ขึ้น damage นะครับ ยังขึ้น bug อยู่นะ แล้วก็ AGM Hellfire นะครับ เป็น laser guide ฮะเจ้านี่ยิงผิวน้ำอย่างเดียวนะครับ ชุดละ 18,000 ยิงออกไป แล้วก็มี missile ให้มา2 burst ครับสำหรับ AGM 805 นะครับ ผิวน้ำและใต้น้ำโดนเขาหมดนะครับ ลูกละ 36,500 ต่อชุดนะครับ ยิงออกทั้งหมดเนี่ย ฝั่งละ 3 ลูกเป็นทั้งหมด 6 ลูกนะครับ ก็ทำ damage ไป 20,000 กว่าไป อันที่ 4 ครับ APK 806 มี 2 กระบอกเหมือนกัน ชุดละ 14,000 นะครับสองฝั่งก็เป็น 28,000 นั่นเอง และสุดท้ายนะครับตอร์ปิโด 47,000 ครับ ยิงทั้งผิวน้ำใต้น้ำได้ฮอลำนี้ก็แอบโกงเหมือนกันนะครับ เพราะอาวุธที่ใช้เนี่ยสามารถยิงใส่ศัตรูแต่ศัตรูไม่สามารถใช้ flare ป้องกันเราได้ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แบบเต็มๆเข้าไปเลยนะฮะ และนี่คือเจ้า Panzerbattle Chimera ไปดูเรื่อง damage กันครับ ไปครับ บินใส่ดูการบินแล้วเหมือน Osprey เป็นการเลียนแบบการท่าบินของ Osprey เลยชัดเลย แต่การบินขึ้นมึงลงเพื่อหลบสิ่งกีดขวางก็ถือว่าเร็วขึ้นนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวเรามาดูอาวุธของเขาครับ Gatling ยิงได้กี่กิโล Gatling ยิงได้ถึง 4 กิโลเลยนะครับ 3.9 กิโลนะโดยประมาณนี้ นี่ 4 กิโล ถือว่าไกลนะครับ อันที่สองชนไหมเนี่ย โอ้อันที่สอง5 กิโล6 กิโล7 กิโล7 กิโลนะครับ ประมาณ7 กิโลนะถือว่าไกลนะฮะ แปลว่าของเขานี่คือประมาณนี้หมดเลย ดูดิ โอ้ไกลมากนะครับ อาวุธโจมตีเฮลิคอปเตอร์เนี่ย อ่ะ ตีประมาณสัก7 กิโลหมดเลยแล้วกัน โอ้ยิงไกลได้ด้วย แต่เรื่องความแม่นก็ <laughs> ได้อยู่นะฮะ เรามาลองยิงปืนกลครับ ว่าเข้าทั้งหมดเท่าไหร่ อ๋อต้อง4 กิโลนะ ปืนกลยิงครับ มันจะกระชอกไหมเนี่ย อุ้ย เกือบได้ 36,000เลยนะ แต่ถ้าสมมติเฮลิคอปเตอร์นิ่งๆอ่ะ ลองนิ่งๆดิ อ๋อแต่มันก็ไม่ได้เข้าแบบ 100% ไม่ได้เข้า 100% แล้วก็ไม่ได้ติดคีย์ลูกๆนะครับ damage แบบ 30,000 นะครับ อันที่2ครับเป็น Hellfire แบบ laser guide นะฮะ ลูกละ 9,000 เท่านั้นนะครับ เป็น 18,000 นะครับ อันที่3ครับ 2675 สำหรับ เรียกอะไรอะ AGM 805 นะครับ และสุดท้ายครับ 17,275 ตอร์ปิโดล่ะ โอ้ถือว่าลงน้ำเร็วนะครับ พุ่งเร็วมากเลย ไปไหนแล้วอะไปถึงนู่นแล้วว่ะ โอ้ 47,000 ครับ เจ๋งเจ๋งเรามาทำ damage แบบเน้นๆดีกว่า ว่าเจ้านี่จะทำ damage ทั้งหมดเท่าไหร่ เอาไงดี laser guide ก่อนเลยแล้วกัน 152,000นะครับสำหรับ damage ของเขานะ แล้วก็สามารถยิง laser guide ได้อีกชุดหนึ่งด้วย เจ๋งว่ะ ต้องมือไวนะฮะ เล่นเจ้านี่ต้องมือไวหน่อย เพราะอาวุธ laser guide เหมือนจะเหวี่ยงแรงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องยิงคนสุดท้ายเลยอะ ไม่งั้น damage ไม่ถึง 150,000นะครับ เออ ใช่ laser guide ต้องยิงตอนสุดท้ายนะครับ ต้องเล่น3 4ต้องเล่น5 3 4 1แล้วก็2ไม่สิ ต้องเล่นเป็น5 4 3 2 1เออ ต้องเล่นอย่างนี้นะ5 4 3 2 1ถึงจะเฟี้ยวนะครับ โอ้ จับคู่เหรอ ได้เลย อย่าห้าวกับพี่น้องชาย ระบบป้องกันพี่ดีน้องชายทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก เหมือนจะโดนบวกสองข้างนั่นไง จะรอดไหมเนี่ยอัว ว่าจะรอดไหมเนี่ย เออ ไม่แตกว่ะเจ็บแต่ละ ดีจริงๆ โอ้โดนล้านอ่ะ โดนล้าน รู้สึกเฮลิคอปเตอร์เราไม่ฉลาดนะ เราเจอใครอ่ะ ฉันมาช่วยแล้วเพื่อนๆ ตามไปเลย สวยช่วยป้องกันเพื่อนด้วย อยู่อย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ จำได้ว่า missile อันที่3ก็สามารถยิงใต้น้ำได้นะครับ ถ้ายังไม่ช่วยฉัน ฉันจะตายแล้วนะ เกือบขิดนะครับนึกว่าจะไม่ช่วยกันแล้วนะ เจอใครวะ นึกว่าเจอใครอีกน้ำเมจล้านสามแล้วทำไปสมอนำแล้ว แล้วก็นี่ไง ทำไปก่อนเลย อุ้ยลืมดู เสร็จไปดิ สโมกแตกว่ะ <laughs> แตกอ่ะ เดี๋ยวเราส่งคอให้นะครับ แตกแล้ว ตามหาศัตรูหน่อยดีกว่า เฮ้ยเวลากราฟ หนีไปเลยเพื่อนรักเรา โอ้โหเจอนี่อีกแล้วเหรอ เจอนี่อีกแล้วอ่ะ เจอนี่เซ็งเลยอ่ะ อ้าว อย่างนี้ก็สุภไลเลย ก็จบอดได้เรือดำน้ำนะครับ ผมไม่ได้ว่ะผมต้องล่าว่ะเรือดำน้ำอ่ะแม่งแตกแล้ว ว่าไงชิกะละ เฮลิคอปเตอร์พร้อมบวกเป็นไงจัดไปดิเฮลิคอปเตอร์บวกไม่หยุดเลยฮะ เฮลิคอปเตอร์ผมบวกไม่หยุดเลย ดิเข้ามาดิ เข้ามาเลย แอบว่ะอีกลำเดียวเนี่ย แตกว่ะ <laughs> มือมันพันนะแป้นพิมพ์มันเปลี่ยน ใช้แป้นพิมพ์ที่ไม่มี F เล่นไอ้นี่ไม่ได้นะครับ modern ไม่ได้นะฮะ ใช้60เนี่ยคีย์บอร์ด60เล่น modern ไม่ได้นะเล่นยากนะครับ FN แม่งไกล อีกสองไม่ใช่เสร็จ เรียบร้อยอันดับ2ไม่ work ไม่ work ไหนวะ อยู่ใส่นะ เรือโหดว่ะ Ghost Commander โอ้ยโหดจริง โหดจริงโหดจริง Incoming Topia ออกมาแล้ว ทำอะไรเขาไม่ได้เลยวะเฮลิคอปเตอร์ตั้งเยอะ เนโกะยังไงในเนโกะ 60,000ไม่เห็นมึง โอ้โห เจ้าช่วยกล้วยทอด ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอก ไม่ยอมหรอกบอกเลย ไม่ยอมเหมือนกันฮะ เป็นไง แต้มขึ้นมาเลย2แต้ม ไอ้ ทิปหายแล้วไม่ซามาเต็ม ยังไงต่อดี ยังไงก็ต้องมอบแล้วระดับเรา ไม่รอดเลย2ไม่ต้องถอย รอเลย สวย จบแล้วถ้าอย่างนี้จบแล้ว ว่าไงจ๊ะน้องสาว เฮลิคอปเตอร์ลุมโจมตีมันแบบ 100% ครับ บอกเลยว่าหายครับ ไม่เราไม่ได้ใจนะ แต่เราได้มันนะ คุณจะหนีอย่างเดียวเลยอะ ว่าไงวัยรุ่นได้ข่าวสมาร์ท 4,000 เจ๋งเหรอ ฮะ เหมือนมีผมแบกคนเดียวเลยว่ะ2.5 ล้านทีมผมเนี่ย โอ้โห เหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อย เหนื่อยครับแบบนี้ เฮลิคอปเตอร์ทำ damage เท่าไหร่ครับ total มี total ให้ดูไหม ความเสียหาย120,000นะครับอีกลำหนึ่ง280,000อีกลำหนึ่ง330,000นะครับ ปืนใหญ่600,000นะครับโอ้ ต้องบอกว่ายากอยู่นะครับ ถามว่าสมควรซื้อไหม สำหรับเจ้าคิเมล่า ถ้าเพื่อนๆชอบกดเรือดำน้ำเพื่อนๆก็ซื้อเลย เพราะว่ามันกดได้แรงนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนหรือว่าตอร์ปิโดนะครับจะที่ทำได้หมด flare ไม่สามารถทำอะไรมันได้เพราะว่าอาวุธมันไม่ได้มีเป็น missile แบบล็อกเป้าเราต้องกด control เองนะครับ นั่นหมายความว่าเฮลิคอปเตอร์มีข้อดีในเรื่องการโจมตีไกล control เองแต่มีข้อเสียเรื่อง มันไม่ค่อยยิงอัตโนมัติให้ นะครับก็ต้องฝึกกันอีกหน่อยนะครับกับความเชี่ยวชาญของการเล่น คิเมร่าส่วนข้อเสียก็คือ ทำ damage 150,000ได้ช้านะครับสำหรับผมนะ damage 150,000ได้ช้า เราไปลองใช้ damage ทั้งหมดที่ไม่เกี่ยวกับตอร์ปิโดสิ แบบเจอหน้าแล้วใส่อะจะทำ damage เท่าไหร่ อันนี้คือเจอนะประมาณ 80,000 กว่านะ โชคดีต่อเข้าก็ประมาณ 150,000นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆตัดสินใจเอาว่าจะเอาไม่เอาสำหรับราคา 1,500 เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์คิเมล่า แล้ววันนี้ไปแล้วครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับและโชคดีเจอกันใหม่โชคดีทุกท่านครับโชคดีเจอปืนครับ